พระพงษ์ภูมิปาโลเป็นนามของท่านนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวพุทธจังหวัดกาฬสินธุ์
มื้อนี้เดินทางมา จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเกิดเมืองนอน
จังหวัดใกล้เคียงนะคะ
ครับตอนนี้อยู่
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะคุณแม่
วัดภูสิงห์นะครับ
อันนี้ร่วมบุญสร้างศาลาสร้างพระมหาเจดีย์ตามศรัทธานะคะ
วัด คู่บ้านคู่เมือง อยู่อำเภอสหัสขันธ์มาตั้งแต่
สร้าง ท่านจะร่วมบุญก็เอาปัจจัยใส่ไม้ปักต้นผ้าป่านะคะ
สมัยใดแล้วครับตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ค่อยเขียนซองซองไม่ต้องเอาเงินใส่นะคะเขียนชื่อที่อยู่มารับของที่ระลึกค่ะ
จนซุมื้อนี้โอ้เจริญรุ่งเรืองครับ งามขนาดเลย
ตามกำลังศรัทธานะคะคุณแม่
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศถึงภูสิงห์นะครับ
โชคดีวันนี้มาไหว้พระเจอบุญสร้างศาลาสร้างพระมหาเจดีย์บนยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้ด้วยนะคะ
ไปเรื่อยๆนะครับ สาธุนำกันเด้อเอาบุญนำกันมื้อนี้
สุขภาพแข็งแรงค่ะ หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะกลับบ้านอย่าลืมนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงถวายเป็นพุทธบูชาก่อนนะคะศาลาเติมน้ำมันตะเกียงจะอยู่ด้านหลังองค์พระประธานใหญ่ของเรา พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูนะคะสิริพัฒนนิเทศ เจ้าคณะอำเภอสัสขันธ์แห่งนี้ท่านได้คัดสรรบุญ ไว้ให้ลูกหลานได้ร่วมบุญกันบำเพ็ญบุญกันตามกำลังศรัทธานะคะ ก็เรียนเชิญนะคะเป็น จุดสุดท้ายที่จะร่วมบุญถวายน้ำมันตะเกียงเป็นพุทธบูชาก่อนจากบ้านกันนะคะ หรือท่านต้องการจะร่วมบุญนะคะขณะนี้วัดพุทธวาสภูสิงห์ของเรากำลังรับบริจาคสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่อยู่นะคะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนนิเทศประธานสงฆ์ท่านกำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่อยู่นะคะณบนยอดเขาภูสิงห์แห่งนี้ท่านก็บอกบุญมายังลูกหลานญาติธรรมที่มาไหว้พระวันนี้ให้ทุกท่านทุกครอบครัวได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมบริจาคตามกำลังศรัทธานะคะ ญาติธรรมท่านใดประสงค์มีศรัทธาอยากร่วมบุญก็เรียนเชิญ ตามอัธยาศัยนะคะตามกำลังศรัทธาได้ที่ศาลาบำเพ็ญบุญแห่งนี้ค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็จะขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะคะท่านได้มีศรัทธามาร่วมบุญ บริจาคสร้างศาลาปฏิบัติธรรมกับวัดพุทธวาสภูสิงห์ของเราเพิ่มเติมในเช้านี้นะคะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ปุณภา ธดาพรหมสถิตนะคะพร้อมครอบครัวลูกหลาน คุณแม่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้คุณแม่มีศรัทธาพ่อด้วยนะคะเขียนชื่อครอบครัวปากกาอยู่ด้านข้างค่ะคุณแม่ปากกาชื่ออำเภอจังหวัดแล้วก็เขียนจำนวนเงินไม่ต้องเอาเงินใส่อีกนะคะไม่ต้องเอาเงินใส่ซองอีกท่านจะทำบุญก็คือปักต้นผ้าป่าอย่างเดียวค่ะ บัวไข ช่วยคุณแม่นะคะแนะนำนะคะเอาซองเขียนชื่ออำเภอจังหวัดนะคะคุณแม่จะได้รับเหรียญนะคะหลวงพ่อแจกเหรียญทุกคน
บรรยากาศข้างล่าง
ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาค่ะปากกาอยู่ที่โต๊ะนะคะ ซองไม่ต้องเอาเงินใส่อีกนะคะมายื่นที่ประชาสัมพันธ์รับเหรียญได้เลยค่ะ อนุโมทนานะคะขออนุญาต คุณ ศึกษาวดีเหรอคะอุ้ยชื่อเพราะจังเลยศึกษาวดีพร้อมครอบครัวภูเก็ตอำเภอ ศึกษาวดีได้หมายเลข670นะคะทำบุญวันนี้ คุณมยุรีรักแก้วยารัตน์จังหวัดไหนคะ ได้668นะคะครอบครัวเรามีหมายเลขค่ะ สุขภาพแข็งแรงกัน คุณพิภพคุณระเบียบนะคะ คุณพ่อพิภพคุณแม่ระเบียบคุณน้องศึกษาคุณวิยดาปัญจรักษ์ถูกไหมคะ500นะคะ
โอ้สวยงาม สวยงามท่านว่า นี่ติล่ะ สวยป่ะ
หมายเลขของคุณพ่อคือ
หอหยังเพิ่นแล้ว
เขาไปได้ปะ
โอ้ร้อยพระพุทธบาทตัวน่ะลูก
ไปเบิ่งบ่ล่ะ
ไปเบิ่งติล่ะ
เอาเขาไปเบิ่งไหนแล้วแม่ไปเบิ่งไหนบ่
พี่พ่ออันเด้อยู่นี่หั่นเด้
ไหนอ่ะ
หืม
ที่พ่อเหรอ
นั่นเด้อีพ่อ
พากันไปเติมน้ำมันตะเกียง
นี่เด้เข้าไปติล่ะลูกนี่
ไปได้บ่เขาบ่หายบ่
บ่
บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณบุญ นาดาเสมอมิตรนะคะพร้อมครอบครัว จากจังหวัดภูเก็ตท่านมีศรัทธา ร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์สร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมอีก500 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อสมศรีคุณแม่บางอ่อนขันแก้วนะคะพร้อมครอบครัวลูกหลานจากอำเภอพิบูลมังสาหาร
สาธุ
จังหวัดอุบลราชธานีท่านได้มีศรัทธาร่วมบุญเพิ่มมาอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณมยุรีรัตน์แก้วยรัตน์นะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดภูเก็ตท่านมีศรัทธาร่วมบริจาคสร้างศาลาเพิ่มมาอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพรพัฒน์ตันติพรสวัสดิ์นะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดภูเก็ตท่านมีศรัทธามหาสารคามท่านได้มีศรัทธาร่วมบุญ บริจาคเพิ่มมาอีก100 บาทค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับคุณท่านเจ้าภาพนะคะ
ทางออก ลงคนละทาง
ทุกชื่อทุกรายนามนะทุกครอบครัวที่ได้มีศรัทธามาร่วมบุญ ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่ กับวัดพุทธวาสปู่สิงห์ของเราในวันนี้ ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญ คุณงามความดี บุญบารมีที่ทุกท่านร่วมกันสร้างศาลาในครั้งนี้ ขอให้บุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองเจ้าภาพพร้อมครอบครัวลูกหลานนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้น สุขภาพกาย สุขภาพจิตของทุกท่านก็ขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม ปราศจากทุกโศกโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียน หน้าที่การงานการเงินธุรกิจของทุกท่านก็ขอให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ ทุกท่านมาก็ขอให้มี
แบบเดียวกัน
ไปย่างเมืองผลภาษาท่านว่า แต่ว่าเอาพี่ไปย่างเมืองพี่ โอ้เดินทางไกลเนาะมื้อนี้ เบิ่งวิวข้างล่าง ป๊าบ โอ้โห เบิ่งถนน สุดลูกหูลูกตา <laughs> ตะวันลับขอบฟ้าภูสิงห์ จุดชมวิว สูงสุดแล้ว ตรงภูสิงห์นี่